สวัสดีทุกคนครับนี่ครับผมวันนี้ผมนะครับ ได้ เหง้าบัวแดงนะครับเหง้าบัวแดง ก็คือเหง้าของสายบัวนั่นแหละเนาะครับนั่นแหละผมได้มายังไงก็ได้มานิดหน่อยนะครับได้มาจาก สระที่นาผมนั่นเองนะครับสระที่นา สระแถวนาผมเนาะก็ ผมเห็นน่ะ ก่อนที่เขาจะกลบสระเนาะทีนี้ผมไปเห็น ทีนี้ผมก็เลยไปดึง มันมาเนาะทีนี้ผมก็เนาะเขามี การเพาะอันนี้บัวแดงมีการเพาะขายมีการเพาะไว้กินเป็นผักอะไรเงี้ยผมก็เลยเนาะลองดูดีกว่า แล้วผมก็ได้ไปเอาเง่าบัวแดงมาอันนี้ผมก็ได้ล้างไปสักน้ำสองน้ำแล้วเดี๋ยวก็จะล้างอีกเพราะว่ามันต้องล้างหลายน้ำนะครับเพื่อความสะอาดเพื่อ ฆ่าพวก พยาธิพวกอะไรที่มันอยู่ในเนี้ยแล้วก็ล้างกลิ่นโคลนเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำแล้วมันจะเหม็นสาบโคลนเนาะ เราก็ต้องล้างให้สะอาดล้างหลายๆครั้งอันนี้ก็เริ่มสะอาดแล้วแต่ว่ายังไม่สะอาดเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็จะ ล้างอีกนะครับเนี่ยได้มานี้ผมว่า อยากจะทดลองนะครับทดลองเพาะดู เพราะว่าถ้าหากเราได้มามากแล้วมาลองทดลองแต่ว่าผลไม่สำเร็จเนี่ย มันก็อย่างที่ว่านะครับก็ค่อนข้างผิดหวังอันนี้เราก็ผมได้มานะครับไม่ได้ซื้อเราก็ลองอยากลองมาเพาะดูเนาะก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะครับไม่ลองไม่รู้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างต้องทดลองต้องลงมือทำเดี๋ยวก็จะ มาลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องล้างทำความสะอาดล้างให้สะอาดนะครับล้างโคลน ล้างอะไรเพราะโคลนนี่มันค่อนข้างมีกลิ่นพอเราล้างเสร็จเราก็ต้องนำเนี่ยเจ้าเง่าบัวแดงเนี่ยครับนำไปตากแดด ประมาณ ผมตากแค่ประมาณ 2-3 แดดก็พอแล้วเนาะเพื่อฆ่ากลิ่นนะครับให้กลิ่นโคลนมันลดลงแล้วก็ฆ่าพวก พยาธิพวกเชื้อโรคที่อยู่ด้วยนะครับมันจะได้แห้งแล้วเราก็จะ มันจะได้สะอาดเนาะถ้าเราเอาไปเพาะมันก็จะได้ แบบ กลิ่นไม่มีกลิ่นโคลนนะครับมันจะได้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นถือว่า ก็เนาะเป็นบทเรียนใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับถึงผมเพาะมาสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไรก็ จะไว้ให้มันเป็นออกดอกเลยก็ได้เนาะแต่ว่าผมอยากเพาะให้มันเป็นบัวแบบ ที่เขาไว้ทานนะครับไอ้บัวแดงเล็กๆอย่างเงี้ย เนาะครับก็เราค่อยมาลองดูกันครับขอตัวไปล้างนะครับทำความสะอาดก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ